หายแม่ เต็มที่ครับวันนี้มาครับ L สี่เจ็ดศูนย์แปด เอ พี วันนี้มาครับ เออ พันหกครับพันหกพันหก แม่ ไปพันหกไป ยังคักครับผมพันหกพันหก เต็มที่พันหกพันหกเต็มที่เลย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ต้องถอยไหมพี่
บอบอบอเธอห้ามถ่ายอย่างงี้ไม่เอา เธอ ถ่ายชกนาแล้วแล้วค่อยแล้วค่อยดึงทีหลัง เข้าใจปะ
หมายถึง
เข้าใจไหม
หมายถึงแบบไหนอ้อมไปเลย
คือไม่ต้องอ้อมคือถ่ายชนแล้วค่อยถ่ายทีหลังใช่ไหม ถ่ายชนแล้วค่อย ถ่ายหลังถ่ายทีหลังใช่ไหม
เอาง่ายๆผมไม่ต้องยกผาน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนถอยหลังเลยถอยหลังชน
แบบนี้ไหมพี่
ฮะ
แบบนี้ไหม
เออ บออย่าเพิ่งวางผานเอาผานขึ้นก่อน
ฮะ
เอาผานขึ้นก่อน
ไปไปอีก
ถอยไปถอยไป เอาหน้าเข้าเอาหน้าเข้า เอาหน้าเข้าเอาหน้าเข้าเอาหน้าเข้า บอยเพิ่งเอาผ่านลงไม่ต้องผ่านลงเอาผ่านขึ้นก่อน
ฮะ
เอาผ่านขึ้นไม่ต้องเอาผ่านลง เข้าใจไหม
อะไรนะ
ไม่ต้องเอาผ่านลงเอาผ่านขึ้นก่อนเลย เออ แล้วเข้าร่องเข้าร่องที่ไถน่ะ
ให้เขาล่องก่อน
เออค่อยผ่านลงที่หลัง เออ เอาลงเลยเอาลงเลย เอาลงเอาลงงั้นอ่ะ ไม่ต้องถอยหลังไม่ต้องถอยหลัง ไปเลย เออไปเลย ครับผมผ่านหก L สี่ เจ็ดศูนย์แปด เอฟ พี ไปไปไป ฝุ่นตรงครับผม แล้วไปเจอกันอีกทีนะครับผม
นี่นะครับกล้องเราอาจจะไม่ชัดแต่ไรแต่ว่าเขยโคราชทำนี่จริงครับ ปัด ปัดให้ยังขั้นธนาครับ อยากให้เห็นภาพจริงๆครับ นี่เป็นถนนนะครับแล้วก็ลาดชันลงมา นี่เราปัดให้ครึ่งหนึ่งเลยครับ เราปัดเพื่อให้ ญาติญาติเราได้มีที่นาเยอะขึ้นหน่อยนึงครับ เพื่อให้ที่นาสวยครับ ท่อเราอาจจะดังรบกวนคนอื่นนะครับแต่ว่า เข้าใจแบบเราขยัน
มีอีกไหมงามไส้
ก็ก็ก็ทำตั้งแต่หกโมงยัน สี่ทุ่มนะครับ คนอื่นอาจจะมองว่าไม่ดีนะครับแต่เรา สู้เพื่อลูกเพื่อเมียมาแล้วพระเอกของเรา คูโบต้าเล็กๆครับ หันหน้าใส่ตะกล้องหน่อย ฝนก็โปรยปลายมาอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ใจสู้ครับเพื่อลูกเพื่อเมียครับ แม้ดินแข็งก็ไม่หวั่นครับ เป้โลเขยโคราชครับ แม้ดินแข็งก็ไม่หวั่นครับ ดินลูกรังก็สู้ครับ เออ มันกัดตะกอง ปวด สามทุ่มยังไม่นอนครับ เขยโคราชขยันจริงๆครับ ทั้งข้าวทั้งหญ้าเลยครับ เพราะว่า เจ้าของนาบอกว่าให้ไถทิ้งไปเลย นี่แค่รอบไถนะครับยังไม่รวมปั่นนะ ปั่นจะละเอียดเลยหญ้าไม่มีเลยครับ ไม่ต้องปั่นรอบเยอะเลยครับเพราะว่าดินดินฝั่งนี้ ดูล่างครับ เป้เขยโคราชครับ ถ่ายดีจริงๆครับ ถ่ายลึกครับ วัดจากหน้าดินผมให้ประมาณ หนึ่งคืบเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้อาจจะแข็งหน่อย ตัด ตัดให้สองรอบครับ ถ่ายให้สองรอบเลย นี่ครับ ต้นไม้ใหญ่ๆเยอะๆก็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 ตายนะครับ แต่ผมอาจจะมือไม่นิ่งเพราะว่าไม่ได้มีขาตั้งไม่มีการสะเทือนนะครับ ก็เลย ถ่ายแบบบ้านๆงูปลาปลา แต่ก็ตายดีนะครับ ตายหมดเลย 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 ต้นไม้ใหญ่ก็ตายอยู่ครับ ตายดีอยู่ครับ ตายเลย ไม้ใหญ่ก็ตายครับ ไถดีครับ เป้ครับ เป้เขยโคราชครับ ไถดีครับ ดูนะครับ ไถดีจริงครับ ไถลึกไถดีครับ ส่วนโคราชต้องคิดถึงนะครับ เป้เขยโคราชครับ ไม้ใหญ่ๆก็ไถออกให้ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นป่า เออ คนโคราชเขาเรียกอะไรล่ะ ปอกระเจ้าปออะไรเนี่ย เนี่ยพี่ต้นใหญ่ๆแบบเนี้ย คนถอนยังถอนไม่ออกเลยเนี่ย แบบเนี้ย แล้วก็เป็นหญ้าดอกมองหญ้าแล้ว คนถอนก็ถอนไม่ออกครับ แต่ว่า เป้เขยโคราชสามารถเอาออกให้ได้ ไถดีครับ ไถดีเลย เอาหญ้าใหญ่ออกให้ได้ ไปนะครับ ก็ ดูฮอขึ้นนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับทั้งหญ้าทั้งข้าว ไม้ใหญ่ๆเขายังเอารากขึ้นได้เลยครับ เป้เขยโคราชครับ ไม่ใช่กระจอกนะครับ ดูนะครับ บางเจ้าเขา ไถแค่พอ เจ้านาเห็น แต่นี่เขาไถออกหมดเลยครับ ยันรากยันโคนเลยนะครับ ยันรากยันโคนครับ ยันรากยันโคนครับ ยันรากยันโคนเลย เป้โคราชครับ หลังคณาไม่ลองนะครับ วนครับวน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  ก็เพื่อแต่ตีดีจริงๆครับ ดูผลงานนะครับ หญ้าใหญ่เลยครับ หญ้าปอหญ้าอะไรตายหมดครับต้นใหญ่ๆ ตายหมดเลย เขาถ่ายลึกถ่ายดีจริงๆครับ ดูต้นครับ ถ่ายดีจริงๆครับเป้เขยโคราชครับ ในโซนติดต่อได้ครับ ในโซนติดต่อได้ครับ ราคาเหมือนกันแต่คุณภาพเหนือกว่าครับ รถเล็กจะใจใหญ่ รถเล็กจะใจใหญ่ครับ ออกลากออกคนเลยครับรถเล็กจะใจใหญ่ครับ